หลังจากเดินเที่ยวมาเหนื่อยๆก็มาลงน้ำครับ ที่สระว่ายน้ำน้องจูเนส และกลัวน้ำไหม
หนึ่งสองหนึ่งสอง
ว้าว
เอาดิอย่าลงตรงนี้นะมันลึกนะ
เอาจูเนสมาขี่ขี่
นี่ไงมียูนิคอร์นด้วย
ว้าว
โอ้ก็ไม่ลึกเท่าไหร่นะ นึกว่าลึก
มีที่ลึกโอ้ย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  โอ้
ลงมาได้ยังไง
อ้าวเริ่มลงแล้ว ปะบูก็ลงด้วย
มันหนักนะ ดึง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  มาไหม
เอ้ยมากหลายแบบนี้มากหลาย
ไปแล้วนี่ ดึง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  ไป อันนี้มันใหญ่ไปต้องเอาเล็กหน่อยเอ็งเอานั้นไหมโอ้ เอ็งมาเอาอันใหญ่นี่
โอ้ยมากหลายนะพอ ว้าว
หนาวไหมครับ อยู่นี่หนาวไหมครับไปแล้วครับไปแล้ว
แม่มันดูใส่กางเกงก็คือให้
มีนกด้วย
เออ